เหรียญละ หนึ่งหมื่น บาท ปกติทั่วไปก็รับซื้อเหรียญละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับสลามและสวัสดี เอฟ ซี ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับเหรียญเปรูตอกตราฟิลิปปินส์นะครับ รับซื้ออยู่เหรียญละสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอะไรยังไงนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับสลามและสวัสดี เอฟ ซี ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับเหรียญเปรูนะครับ แต่ว่าที่พิเศษหน่อยก็คือจะมีตอกตรานะครับ เดี๋ยวผมมีรูปมาให้นะฮะเหรียญผมไม่มีนะครับตัวจริงแต่ว่าขอยืมรูปจากในอินเทอร์เน็ตมาให้ เอฟ ซี ดูนะครับว่าถ้ามีตอกตราแบบนี้จะหายากนะครับ ราคาก็เลยรับซื้อแพงครับ รับซื้อสูงสุดเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาท ปกติทั่วไปก็รับซื้อเหรียญละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เหรียญเนี่ยผมจะฝากตลอดเลยนะครับว่าเหรียญเนี่ยห้ามขัดห้ามล้างไม่งั้นราคาตกได้นะครับแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับ ไม่งั้นราคาตกนะฮะ ปล่อยไว้เดิมๆนะครับ ดำๆยิ่งดีครับนะฮะ ทำไมถึงแพงครับ ก็เพราะว่าปกติรุ่นนี้เนี่ยราคาที่รับซื้ออยู่เหรียญละ สองพัน ถึง สามพัน บาทนะครับ ถ้าไม่มีตอกตรา แต่ถ้ามีตอกตราเนี่ยราคาก็แพงก็เพราะว่ามันจะหายากกว่า ปกติจะเจอแบบทั่วไปไม่มีตอก แต่ถ้าเจอตอกตราฟิลิปปินส์นี่เขาเรียกว่าตอกตราฟิลิปปินส์นะครับ ถ้าตอกตราฟิลิปปินส์มันจะหายากกว่า ก็เลยราคาก็เลยแพงครับ ปกติก็ถ้าสวยๆก็ก็หายากอยู่แล้วนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยได้พบเจอมากใน สามสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเรานะครับ ถ้าเจอเหรียญตอกตราอย่างนี้อย่าไปขายถูกๆนะครับ บางคนอาจจะไม่ทราบว่าถ้าไปเจอตอกตราอย่างนี้ราคามันก็อัพก็หลายเท่าเลยนะครับ สองสาม เท่ากันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าสวยๆเนี่ยยินดีรับซื้อเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งราคาอนาคตอาจจะไม่แน่นอนนะครับ เพราะว่าเหรียญเนี่ยอาจจะมีขึ้นมีลง ช่วงนี้ราคาอาจจะ drop หน่อย ถ้าว่าณ ปีหกหกเดือนกุมภานี่ถ้าเดือนกุมภานี้เลยครับสวยๆ หนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับถ้า เดือนหน้าเดือน มีนาเมษาพฤษภาหกหกผมก็ไม่แน่ใจกับราคานะครับเพราะว่าอยู่ที่ราคาตลาดครับราคาตลาดก็ไม่แน่นอนครับก็เหมือนกับคนที่เล่น กล้วยนะฮะ กล้วยสี บอนสีกล้วยด่างบอนสี พวกนี้เป็นไงฮะราคาตอนนี้ราคาตกครับก็ซื้อขายก็ออกยาก เหรียญก็เช่นกันฮะถ้า อนาคตอาจจะตกก็ราคาก็ผมก็ต้องซื้อในราคาที่ถูกกว่าปัจจุบันนะครับถ้าว่าใครมีตอนนี้ก็สามารถมาขายผมได้เลยนะครับยินดีรับซื้อสูงสุดเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทถ้าสภาพผ่านใช้ก็ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทแต่ว่าถ้าขาวๆแบบนี้ราคาก็อาจจะตกไปนะครับเพราะว่าอย่างเช่นตัวอย่างของเหรียญนี้เนี่ยเขาล้างมาครับ เหรียญเนี่ยถ้าล้างมาประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วมันก็จะกลับมาดำยากครับเพราะว่ามันโดนน้ำยามาทำให้ ยังขาวอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับถ้าใครมีก็ทักมาได้นะครับใครมีอะไรที่อยากจะเสนอแนะหรือว่าแนะนำมาก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่สองปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมีสามปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุสองร้อยกว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอสสามคาร์ลอสสี่พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบสตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบสตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลขหนึ่ง สอง สามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ